ที่รักอ่ะ อู่พีไม่เข้าแล้ว งง อู่พีไม่มาแล้วมั้งคะ อู่พียังไง
ฮัลโหล อ่ะสวัสดีครับ พี่ชี ได้ยินไหม ได้ยินไหมเอ่ย <laughs>
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ชีครับ
คุณพีรวิทย์ไปไหน
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเพิ่งทักไปเมื่อกี้นี้เลย สดสด
ไปไหนอ่ะ
เขาไปไหน เดี๋ยวเขามาครับ เดี๋ยวเขามา
หน้านี้แม่ได้อยู่ไหม ได้อยู่นะ เอาดีๆ
ได้ฮะ หน้าหลุย
หน้าหลุยวิตตอง
หน้าหลุย
ฉันจะโดนฟ้องเรื่องลิขสิทธิ์หรือเปล่า
ไม่ครับไม่
หรือเป็นอันนี้ วัน
จักรวาลพี่ไปไหนอ่ะ
พี่
แป๊บนึงนะ อุ๊ย
หวานหวานอ่อนๆป้าอันเนี้ยอ่อนๆเนาะอยู่ในไลฟ์นี้เป็นอ่อนๆโอ
<laughs>
้ เดี๋ยว
ครับผม
ให้ด้วยเดี๋ยววันนี้เราจะเอาไปให้เธอนะ
อะไรฮะ เฮ้ยโปสเตอร์เหรอครับ
ใช่แล้ว ฉันจะเอาโปสเตอร์ให้เธอนะ
เลิศมาก
ดีใจหรือเปล่าชอบชอบหรือเปล่า
ชอบชอบครับชอบชอบ
เธอใครตามพีมาให้หน่อย
แต่พี่อะ แป๊บนึงนะเดี๋ยวผม อืมอืมอืม
ฉันจะเปลี่ยนฟิลเตอร์ไปเรื่อยๆอันนี้ได้ไหม
มีกบด้วยฮะได้อยู่ครับ
เอ้ย อู๋เย็นนี้เรากินอะไรกันดีอ่ะ
แล้วแต่แม่เลยอยากกินอะไรผมกินหมดให้ผมทำกับข้าวให้กินนะ
เรา เรา
ฝึกมาแล้ว
เรา เราจะทำกับข้าวกินหรอ
คน ใช่ครับผมว่า เรามากินฝีมืออู๋กันดีกว่า
เธอเธอไม่ได้ทำอาหารอร่อยขนาดนั้น
<laughs> จริงเหรอ
เธอแบบหนึ่งนะ ทีส่งมาว่าส่งคำขอไม่ได้ อู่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 เธอต้องออกก่อน
ได้ฮะ บ๊ายบาย
บาย บุย ยังไงที่รัก สวัสดีค่ะ
มาแล้ว
คุณพีรวิทย์พลอยลำพลนะคะ
อ้าว
ยังไง
ว่า
มันยังไง มันยังไงคุณเพ่
ฮัลโหลได้ยินผมปะอันเนี้ย
ได้ยินค่ะที่รัก
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับอันนี้
สวัสดีค่ะ แนะนำตัวกันหน่อยค่ะที่รัก
<laughs> สวัสดีครับผมพีพิลปิพลครับรับบทเป็นเติร์ดจาก Y Destiny ครับผม
สวัสดีครับ ผมอูนิติกรลือชัยครับ รับบทเป็นเป๋าเป้ใน Y Destiny ครับ
โอเคค่ะ พี่ขออวดนิดนึง เดี๋ยวจะมีของสิ่งนี้ส่งไปที่บ้านนะคะ
นะ
อ่า
ได้
ใส่กรอบไปให้นะคะที่รัก เนาะ ที่รัก อ่ะ เราสอบถามกันตอนนี้นะคะ เราเรทกันไปประมาณสิบนาทีได้แล้วกับการเข้าออกเข้าออกเข้าออกของคุณทั้งหลายแหล่นะคะ ที่รักเราเริ่มกันเลยนะคะ ตอนนี้คือคุณเชื่อเรื่องพรหมลิขิตหรือไม่
ผมลิขิต
อืม
อืม
ผมเชื่อ เชื่อนะ
คุณเชื่อเรื่องพรหมลิขิต
ครับ
แล้วอู่อะ
ผมก็เชื่อนะ
อ่ะ
เชื่อ
อ่ะ แสดงว่าถ้าสิ่งที่คุณเชื่อเนี่ย คุณเชื่อว่าการที่พวกคุณสองคนเนี่ยได้มาคู่กัน มันเป็นพรหมลิขิตหรือไม่
เป็น
เป็นพรหม
เป็นนะเป็น <laughs>
ฉันอยากรู้ต่อไป เอ้ย พวกเธอใส่เสื้อคู่เหรอ
อ่าแน่นอนเรานัดกันมา
เธออยู่ที่เดียวกันหรือเปล่า คู่อื่นเขาอยู่ที่เดียวกัน คู่นี้ก็เลยใส่เสื้อคู่กันมา งง เฮ้ย
ใช่
จะได้อยู่ด้วยกันครับ จะได้อยู่ด้วยกัน
เธอ ฉัน ฉันเข้าใจแฟนคลับแล้ว แฟนคลับ Y Destiny ทุกคนที่เหมือนแบบว่า เออกำลังจะเป็น shipper แต่จริงๆแล้วเขาเป็นแฟนกันแล้ว ก็เลยไม่ต้อง shipper กันเลย งงมาก มีความเป็นเสื้อคู่ ฉันเพิ่งเห็นรู้ปะคือฉันน่าดูเว้ย คือฉันเห็นแล้วว่า อ้าว อู่ใส่เสื้อ Y Des ตอนแรกจะแซว แล้วก็มีคนพิมพ์มาบอกว่า เอ้ย ใส่เสื้อคู่ อ่า โอเค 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 พี่ทำไมพี่ถึงมีเสื้อสีดำอ่ะ
ก็วันโปรโมท วันสุดท้ายก่อนซีรีส์ on เนี่ยผมผมไปโปรโมทมาเขาใส่สีดำวัน
เดินสา ย
ใช่ใช่
อ๋อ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 
ฮะ
ไม่ได้เอาคืนเหรอ
เขาคืนเหรอเขาไม่เอาคืนไม่เหรอ
เหมือนกันไม่รู้เหมือนกัน ถามแซวเฉยๆครับ
งง
เขาไม่ได้เอาคืนไม่เหรอ
งง งง อ่ะ ต่อ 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 และเราอยากรู้ว่าการที่คุณสองคนเนี่ยมาคู่กันถือว่าเป็นพรหมลิขิตถูกไหม อยากรู้ว่าพรหมลิขิตครั้งเนี้ยทำให้พวกคุณสองคนรู้สึก อย่างไรบ้าง
อืม
อืม
ผมลิขิตครั้งนี้ ก็รู้สึกว่ารู้สึกโชคดีที่พรหมลิขิตขีดเขียนให้ให้เราได้มาเล่นคู่กัน
จริงครับผมก็ถ้าถ้าเปรียบกับพรหมลิขิตกับพีผมน่าจะเหมือนพีเลย คือแบบ เป็นครั้งแรกที่แบบออดิชั่นด้วยกัน แล้วก็ได้เล่นด้วยกันเลย จริง เพราะว่าพีน่าจะมี story ของพีอยู่ว่า มามาออดิชั่นตั้งแต่บ่ายสามเอ้ยบ่ายสองปะรอบบ่ายแล้วก็ห้าโมงที่พีอ่า
สาม
อืม
ใช่
ใช่เคยเล่ายังเคยเล่าเราไปแล้วปะเหมือนเคยเล่าไปแล้วที่ไหนสัก
เคยเล่าแล้ว เคยเล่าแล้ว
อืมที่แบบว่า
ใช่ผมว่าอันนั้น
รอคนที่มาเล่นคู่
ลิขิต
แล้วก็แบบไม่มีใครมาเลยจนแบบหนึ่งชั่วโมงแล้วก็ถึงเป็นอู่เดินเข้ามาเป็นคนที่ได้บทคู่กับผมอะไรเงี้ยแล้วก็เข้ากัน
อืม อืม เป็นพรหมลิขิตหนึ่งอย่าง พี่อู๋ค่ะพี่เบนมา
ใช่
อ่าครับผมสวัสดีครับพี่เบนซ์เอ้ยไม่ใช่สวัสดีครับเพื่อนเบนซ์
เออ
<laughs>
สวัสดีเราได้ป่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณ
ไป อ่ะโอเคงั้นต่อไปต่อไปนะมันคือเรื่องของพรหมลิขิตไม่ว่าจะเป็นเวลาตั้งแต่วัน casting ไม่ว่าจะเป็นช่วงเวลาไหนเออพี่เบนฝากบอกว่าเก่งมากครับอู๋อ่ะ
ขอบคุณครับ
ไม่ว่าจะเป็นช่วงวันแรกจนไปถึงวันแรกนะคะสิ่งที่เกิดขึ้นคือวันที่เรา on air วันแรกจะจำได้ไหมเรามีการขอบคุณกัน
อืม
อืม
แล้ววันนี้เป็น อี พี สุดท้ายแล้วคุณมีอะไรอยากขอบคุณพัดไหม
อืม
ให้ขอบคุณ
โอ้ย
รอบหนึ่ง
หมดแล้วขอบคุณไปหมดเลย
ขอบคุณที่จับมือกันจนถึงวันนี้อยากรู้ว่ามีอะไรที่จะขอบคุณกันไหมคะหันหน้าเข้าหากันตามธรรมเนียมเดิมเลยค่ะพี่
ผมผมต้องหันฝั่งนี้ปะถูกไหม
ถูกต้องค่ะ
ผม
อู่พี่ฟัง
ฝั่งนี้ปะ แต่ก็แต่กล้องผมฝั่งเนี้ยโอเคฮะโอเค
โอเคเธอ
โอเค
อเล็กคือใครอ่ะรู้ปะ
อะไรฮะ
คุณอัลเอ้ยตัวอะไรอ่ะอู
แมวแมว
อ๋อตัวตัว
แมวครับแมว
เขาคือใครไม่รู้อ่ะขอบคุณกันต่อ
เอ่อ
อ่ะครับขอบคุณเลยไหมครับ
ค่ะ
อ๋อ
พูดได้เลยพี่คุณพี่
อ๋อก็อ่าขอบคุณขอบคุณอ่าขอบคุณอู๋มากนะครับที่ที่เป็นเป็นเหมือนได้มาเป็น partner ด้วยกันตั้งแต่วันแรกที่ออดิชั่นเนาะแล้วก็เริ่มต่อบทด้วยกันตั้งแต่วันวันออดิชั่นเลยอะไรเงี้ยจนจนพอถึงวันจริงเราก็ยังต่อบทด้วยกันมาตั้งแต่วันแรกจนถึงวันสุดท้ายของการถ่ายทำเนี่ยก็แล้วก็อยากจะบอกว่าว่าดีใจแล้วก็แบบ แบบ อ่ามีความสุขมากๆที่ที่ที่ได้เห็นที่ได้เห็นแบบ เห็นอู๋มาได้ได้ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบแล้วก็ประสบความสำเร็จอย่างทุกวันนี้นะครับก็อยากจะอยู่ในทุกๆความ อู๋ไปเรื่อยๆนะแล้วก็จะเป็นกำลังใจที่ดีอยู่อย่างนี้เสมอเลยนะครับก็ทักไลน์มาคุยได้แบบปกติเหมือนที่เราคุยกันอยู่แล้วแล้วก็เดี๋ยวไว้โควิดหมดก็เดี๋ยวค่อยไปนัดทานข้าวหรือว่าไปเล่นด้วยกันครับผม
ครับ ก็ คือก็ขอบคุณพีมาหลายครั้งแล้ว จริงๆ แต่ก็ ไม่รู้เป็นเพราะอะไรถึงแบบว่า อยากขอบคุณอีกต่อไปเรื่อยๆ คือต้อง
อืม
คือต้องแบบ อยากขอบคุณพีที่ได้แบบกันตั้งแต่ตอนแรกที่เจอกัน ขอบคุณพีที่แบบคอยช่วยเหลือต่างๆ ขอบคุณพีที่แบบว่าเราไม่เคยทะเลาะหรืออะไรกันเลย เราไม่เคยแบบมีความไม่เข้าใจกัน แต่เราเป็นแบบเหมือนเรารู้สเปซของกันและกัน แล้วก็เข้าหากันโดยแบบจูนกันติดอ่ะ ใช่ครับ แล้วก็ขอบคุณพีที่ อืม ที่เชื่อมั่น เชื่อใจ เปิดใจให้กับ เราตั้งแต่ ครั้งแรกที่เจอ ไม่รู้ว่า คือตอนแรกเราคิดว่าใน ในการร่วมงานกันกับพี คือพี ผ่านประสบการณ์มาก่อน ซึ่งเรายังใหม่ เราไม่รู้ว่าเรากับพีจะเดินทางไปได้แบบไกลแค่ไหนถึงฝั่งไหม แต่พีก็แบบคอยมาประคองเราไปไปเรื่อยๆ ทำให้เหมือนกับว่าเราแบบไม่ใช่นักแสดงหน้าใหม่หรือไม่ใช่แบบ อะไรใหม่ๆ คือเหมือนกับว่าเรา อยู่ร่วมกันจนถึงฝั่งอะ ใช่ ขอบคุณพีนี้มาก แล้วก็ จนถึงตอนนี้ เราก็ยังติดต่อกันเรื่อยๆ เราต้องคุยกันเรื่อยๆ ล่าสุดก็เพิ่งคุยเรื่องวอล์กมา คุยเรื่องแบบว่าเออคลิปต่อไปจะทำอะไรหรืออะไรยังไง แล้วก็คุยไปเรื่อยๆ ก็อยากขอบคุณพีที่แบบ เชื่อใจเรา ใช่ครับ ประมาณนี้
ชอบจัง
<laughs>
ชอบจังเลยเวลาที่ มันคือความรู้สึกที่อยู่ข้างในจริงๆแล้ว นานๆทีได้พูดมันออกมา มันคือสิ่งที่ดี เออชอบชอบชอบมากๆ ชอบกับการที่ว่า คำพูดของพีที่พูดว่า เออขอบคุณที่อยู่ต่อบท อยู่ต่อบทกัน ทุกเวลา เออ แม่งจริงว่ะ เอาจริงการทำงานใน partner การเป็นนักแสดงการต่อบทด้วยกันแม่งเป็นช่วงเวลาที่เราอยู่ด้วยกันเยอะเหมือนกันเนาะ มันคือความสัมพันธ์อีกหนึ่งรูปแบบที่มันน่ารักมากๆ ชอบเวลาอู๋ แสดงความจริงใจแบบที่ ไม่ ไม่ได้มีภาพ หนูคือ หนูคือความแบบ ความธรรมชาติของโลกใบนี้ ขอบคุณชอบเวลาที่สองคนพูดพูดความรู้สึกมาก ๆ มันรู้สึกว่า เออ มันดีจังเลย ชอบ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 เนาะก็เป็นกำลังใจให้ทั้งสองคนค่ะ เออพวกคุณ จะได้กลับมาร่วมงานกันเร็วๆนี้ อดทนรอกันไปก่อนนะคะ ที่รัก อดทนรอกันไปก่อนกับโควิดที่มันอยู่นะคะ เป็นกำลังใจให้กับทุกคนด้วยที่เจอโควิด ไม่ใช่แค่พวกเรา พวกคุณก็เจอเหมือนกันจับมือกันไว้นะคะ แล้วเราจะผ่านโควิดนี้ไปด้วยกันเนาะอ่ะโอเค อยากรู้ค่ะว่า ในครอบครัว Y Destiny ครอบครัวนี้ค่ะ มันทำให้คุณได้สัมผัสถึงความวิเศษ หรือความพิเศษอะไรบ้าง อยากรู้ ช่วยแชร์ให้พวกเราฟังหน่อยได้ไหมคะ ที่คุณรู้สึกว่าตั้งแต่จากครอบครัว Y Destiny เนี่ย คุณรู้สึกว่าแบบ เฮ้ย สิ่งเนี้ยที่เรารู้จักพวกเขามันคือสิ่งที่มันวิเศษมาก หรือว่าสิ่งนี้ที่เรารู้จักพวกเขามันคือสิ่งที่มันพิเศษมาก
อืม เอ่อเอาผมผมก่อนแล้วกัน
อืม
เหมือนว่ารู้สึกว่าการที่ได้มารู้จักทุกคนในในครอบครัว Y Des เลยเนี่ยคืออ่าใน part หลักๆคงเป็น
มันเกิดอะไรขึ้นเบบี มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ เธอเมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นน่ะ
อยู่ๆแม่ก็ค้างแล้วก็แบบหลุดไปเลย
จริงเหรอฉันขอโทษ เธอพูด ฉันขอโทษจริง ๆ ฉันขอโทษ เพราะว่าฉันเสียบชาร์จแบตหรือเปล่า
อ่ะเป็นไปได้ แต่ไม่แต่ว่า
ก็เป็น
ไลฟ์มาแบบยาวเลยปะ
ใช่
ไม่ยังไม่ได้กดแบบวางเลย
หรือว่ามือถือฉันร้อนเธอว่า
เปลี่ยนเครื่องเปลี่ยนเครื่องเปลี่ยน
ฉันเพิ่งเปลี่ยนเครื่องเองนะที่รัก
เราก่อน
อะไรนะ อู่ไปไหนอะที่รัก
เราอู
อ่ะ อ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
อู่เข้ามาแล้วเบบี มา ต่อ ต่อเลย อยากรู้ว่าความพิเศษหรือความพิเศษในครอบครัว Y Destiny ที่คุณได้รับคืออะไรคะ
อืมก็ผมรู้สึกว่าหลักหลักๆเนี่ยก็คงเป็นเป็นนักแสดงสิบสิบสิบสี่คนที่แบบเราบางคนอาจจะเคยร่วมงานมาแล้วใช่ไหมแล้วก็อีกอีกหลายๆคนก็ยังไม่เคยร่วมงานครั้งนี้เป็นครั้งแรกเรารู้สึกว่ารู้สึกว่าโชคดีจังเลยที่ที่ได้มาเจอนักแสดงที่ที่เราสามารถเราสามารถมีเขาได้มากกว่า part ทำงานนะครับ อืมคือคือถ้าแม่จำได้เหมือนว่าเวิร์กช็อปครั้งแรกๆถ้าจำไม่ผิดครั้งไม่ครั้งแรกหรือครั้งที่สองที่สามนี่แหละแต่ละแต่ว่าแรกๆเนี่ยมันจะมีอยู่ครั้งหนึ่งที่เหมือนเรานั่งรวมกันเป็นวงกลมแล้วก็ให้แต่ละคนแบบแชร์สิ่งที่สิ่งที่อยากจะให้ซีรีส์เรื่องเรามาเป็นแล้วแบบ ผมรู้สึกว่า เราดีเราแบบโชคดีมากแล้วเราก็ดีใจมากที่เราแบบจะได้ จะได้ได้คือเราได้ฟังทุกคนพูดอ่ะ แล้วก็เรารู้ว่าอ่ะทุกคนในเนี้ยทุกคนสามารถให้ใจซึ่งกันและกันได้ อืมแล้วเราก็มันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆคือเวลาที่ เวลาเราถ่ายทำแล้วมันเกิด มันเกิดอะไรขึ้นที่มันแบบอาจจะทำให้เราแบบว่ารู้สึกว่าเราท้อหรือว่าเราเหนื่อยอะไรเงี้ยทุกคนก็คือรีบมาฮิวกันมากๆเหมือนว่า พอพอใครสักคนนึงรู้สึกว่าเฮ้ยมันแบบ ไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยแบบร่างกายมันอาจจะไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยทุกคนก็จะรีบแบบเหมือนรีบวิ่งยื่นมือขึ้นมากันอะไรเงี้ย แบบก็เลยรู้สึกว่าเอออันนี้เป็นสิ่งที่พิเศษมากๆที่มันทำให้เรารู้สึกว่า โหยอยากอยากที่จะไปกองนี้อย่างเลยอะไรเงี้ยฮะ
อืม
อืม
นั่นคือสิ่งพิเศษที่คุณพีรวิทย์รู้สึกในครอบครัว Y Destiny ในการยื่นมือมาในการดูแลการของครอบครัวหลังนี้ แล้วคุณอู๋ล่ะคะ
สิ่งที่พิเศษ มันคือ มันเหมือนกับเป็นครอบครัวกันจริงๆ จากคนแปลกหน้า หรือ
เธอเธอเธอ
คนอื่นที่เรา
ลองดู มันต้องมีบรรยากาศเป็นคู่แรกที่คิดว่าเอ๊ะหรือเรามีดูมันจะช่วยได้อ่ะเล่าต่อ
เองเหรอ
จริงเหรอ
<laughs> ว่าแล้ว
เป็นเวิร์กช็อปเลยอย่างเนี้ยก็
เพลงที่เราฟังกันหลัง
<laughs> ก็ผมว่ามันคือครอบครัวจริงๆอ่ะ คือตอนแรกผมไม่คิดว่าแบบเราสิบห้าคนมารวมกัน ต่างคนต่างมารู้จักกัน เริ่มมารู้มารู้จักกัน เริ่มมาแชร์อะไรกันหลายๆอย่าง ทั้งที่แบบคนที่เคยผ่านงานมาก่อน คนที่ยังไม่เคยผ่านงานมา คือมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน อย่างที่พีบอก ทุกคนต่างฮิวกัน ในวันไหนที่แบบท้อ วันไหนที่แบบ เราทำไม่ได้ มันจะมีกำลังใจเล็กๆจากพี่ๆเพื่อนๆน้องๆอ่ะที่แบบมารวมกันแบบว่าเอ้ยสู้ใหม่นะ เอาใหม่นะ คือ
อืม
มันเป็นสิ่งที่ดีครับ แล้วก็การทำงานออกกอง ผมว่า มันเป็นอะไรที่สนุกอ่ะ มันแบบ มันแบบ คือถ้าเป็นผม ผมช่วงแรกผมปรับตัวอยู่ว่า เอ๊ะ อะไรคืออะไรยังไงแบบยังไง แต่ หลังๆมาคือแบบมันสนุกมาก พี่ๆเขาแบบใจดีกับเรามาก ป้าหนิง เจ๊หนิงก็ใจดีกับผมมาก ในการที่แบบบริการน้ำหรืออะไรทำน้ำให้กิน คือแบบ คือมันดีอ่ะ มันดี มันดีมากครับ ผมว่ามันสนุกมาก คือไปแล้วไม่เบื่อ เวลาออกกอง แล้วทุกคนก็แบบ ช่วยเหลือกันได้ดี นี่คือแบบสิ่งที่วิเศษสำหรับผมมากครับ
อืม
อืม
เอาจริงๆ สิ่งที่มันเกิดขึ้นมันเป็นแบบ อย่างที่เราบอกมันมันมันเป็นพรหมลิขิตแหละ มันคือสิ่งบังเอิญก็ได้ มันอาจจะเป็นบังเอิญที่ทำให้เราทั้งหมดได้มาเจอกันทำให้เรารักกันขนาดนี้ แต่เมื่อเราได้เจอคนดีๆแล้ว เราได้เจอความสัมพันธ์ดีๆแล้ว ก็เก็บรักษาความสัมพันธ์นี้ไว้ให้นานที่สุดนะคะ ทั้งคู่เลยหรือว่าไม่ว่าจะเป็นแฟนๆรักรักพวกเรา รักพวกเขา
อืม
support พวกเขาแบบนี้ตลอดไป นะคะ วันนี้เดินทางมาถึง อี พี ห้าแล้ว ตอนนี้พวกคุณสองคนรู้สึกยังไงบ้าง
ใจหายนะ เอาจริงๆ ใจหายนะเอาจริงๆอ่ะ
รู้สึกรู้สึกอยากให้มีต่อ
อืม
รู้สึกว่ามันไม่อยากให้จบอยากให้แบบมีต่อไปเรื่อย
อืม
อืม
ๆสองตอนมันน้อยไปครับ
ก็
พี่พีล่ะ
ก็รู้สึกว่า ว่า เหมือนว่าเรื่องนี้เป็นเป็นเรื่องที่ทำให้ทำให้เราได้ พัฒนาตัวเองไปอีกในในอีกจุดหนึ่งที่เราไม่เคยเจอหรือว่าไม่เคยทำมาก่อนอะไรเงี้ย ก็เลยรู้สึกค่อนข้างที่จะผูกพันผูกพันกับ กับตัวละครในเรื่องนี้ค่อนข้างเยอะ อาจจะเป็นเพราะว่าเราเวิร์กช็อปกันเยอะเราเวิร์กช็อปเรา blocking เราทำงานกับ partner เรากับกับทุกๆคนในในซีรีส์มาค่อนข้างหนักมากๆอะไรเงี้ยก็เลยทำให้เราเกิดความผูกพันกัน อืม แล้วก็ ก็เลยรู้สึกว่า ถ้าเกิดจะต้องถึงจุดที่เราจะ ต้องส่งตัวละครกลับไปอยู่ในนิยายเหมือนเดิมแล้วอะไรเงี้ย ก็ก็อยากจะก็อยากจะส่งให้เขา ไปไปถึงจุดที่ที่ดีที่สุดก่อนที่ ก่อนที่ซีรีส์เรื่องนี้จะจบลงแบบที่เป็นซีรีส์แล้วให้เขาได้ได้ไปมีความสุขกับชีวิตของเติร์ดชีวิตของเป้ในในสมุดนิยายเล่มนั้นต่อไป อย่างนี้น่าจะรู้สึกว่าจะผมจะรู้สึกยังไงเดียเหมือนสบายใจ ที่ซีรีส์เรื่องนี้จะจบลงมากกว่า อืม
เธอ เธอ เธอรู้ไหมว่า ความรู้สึกฉันตอนนี้คือ เออซีรีส์จบว่าเศร้าแล้ว แล้วก็ดีใจที่มันประสบความสำเร็จขนาดนี้ แต่สิ่งที่ตอนนี้ฉันรู้สึกที่สุดคือ เออคำพูดของฉันมันเข้าหูของพวกเธอทั้งสองคน แล้วมันทำมันเป็นสิ่งที่ทำให้ เออ มันดีใจเนาะ มันดีใจจริงๆนะ เอาจริงๆที่ ฉันไม่คิดว่าพวกเธอจะโตได้ขนาดนี้เลย แล้วก็ไม่คิดว่า เออ พูดไม่ถูกอ่ะ พูดไม่ถูก ขอบคุณนะ ขอบคุณจริงๆนะคะ ทั้งสองหนุ่ม แล้วเราเชื่อว่าไม่ใช่แค่คุณ ก็ยังมีหลายๆคนที่ เฮ้อพูดไม่ถูก ถ้าพูดอีกนึงจะร้องไห้แล้ว เราจะไม่พูดแล้ว ไม่ได้แล้ว อ่ะโอเค
ลองเลยลองเลย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ อ่ะโอเค อันต่อไปนะคะ ที่รักอันต่อไปนะที่เราต้องคุยกันก็คือว่า อยากให้พวกคุณขอบคุณแฟนคลับ แล้วก็เชิญชวนทุกคนนะคะ มาดูพร้อมกันคืนนี้นะคะสี่ทุ่มตรงที่ Y Destiny นะคะแล้วก็ปั่นแฮชแท็กตอนสามทุ่มครึ่งอยากให้พวกคุณ เชิญชวนหน่อย แล้วก็ขอบคุณแฟนๆของตัวเองหน่อยค่ะ
อืม
อืม ครับ เดิน
ก่อน
เดินทางมาที่สุดท้ายแล้ว ก็อยากขอบคุณตั้งแต่ ที่ดูตั้งแต่ อี พี แรกจนถึง อี พี นี้ อยากขอบคุณทุกคนมากๆที่แบบ support ปั่นแท็กปั่นเทรนทวิตหรือไม่ก็แบบมีติชม ให้เราได้แบบพัฒนาปรับตัวพัฒนาตัวเองได้ อยากขอบ อยากขอบคุณจริงๆครับ ก็ ผมว่า มันเป็นอะไรที่อบอุ่นมาก แล้วก็ ผมอยาก อยากจะแบบ อยากจะอยู่กับทุกคนอ่ะ แค่นั้นจริงๆครับ ไว้มาดูด้วยกันนะครับ
อืม
อืม ใช่เพราะตอนแรกตอนแรกเรามีแผนว่าว่าวันนี้จะได้ไปดูกันหมดทั้งครอบครัวเนาะ อ่า
อืม
ก็อยากจะขอบคุณทุกๆคนจริงๆนะครับขอบคุณแฟนคลับทุกๆคนที่ที่ ที่อ่าดูมาตั้งแต่ อี พี แรกเลยเอาจริงขอบคุณตั้งแต่ ตั้งแต่ที่แฟนคลับบางคนก็คือไปหาเราตั้งแต่วันที่ยังถ่ายทำไม่จบด้วยซ้ำ ที่เอาฟู้ดซับไปให้หรือว่าหรือว่าไปตามให้กำลังใจอะไรเงี้ยก็คือเราทุกคนก็คือได้ได้รับในสิ่งที่ทุกคนให้มาเสมอมาตลอดการเดินทางของซีรีส์เรื่องนี้นะฮะก็ นี่ถึง อี พี สุดท้ายแล้วก็เป็น เป็น อี พี ที่แม่ชี ขึ้นมาจากตัวนิยายเวอร์ชันแรกนะก็คิดว่าทุกๆคนก็คงจะได้แต่ความ ความสุขแล้วก็ความเต็มอิ่มของวันนี้แน่ๆเพราะว่าเราก็แอบรู้ spoil มาบ้างว่าแต่ละคู่จะเป็นยังไงอะไรเงี้ยความน่ารักของแต่ละคู่ แต่ผมจะไม่หลุด spoil แน่ๆ <laughs> ก็
ระวังโดนแกงนะคะ
แล้วเหรอ <laughs> ก็ ครับก็รอดูก็เป็นเป็นซีนที่ จะได้เห็นทุกๆคน อยู่ด้วยกันอย่างที่ทุกๆคนอยาก
อยู่ด้วย
เนาะเพราะว่าเราผมก็เราก็ไปอ่านอ่านมาว่าแฟนคลับทุกคนก็อยากเห็นว่าหุ้ยซีรีส์เรื่องเนี้ยมันมีคู่คู่สิบห้าเนี่ยเขาก็อยากจะ ทั้งสิบห้าคนอยู่รวมกันในซีนเดียวกันว่ามันจะออกมาเป็นยังไงก็อยากจะให้เห็นการทำงานที่หนักมากๆของแม่ๆนะครับของแม่ชีของพี่ก้าพี่บอลชอนของพี่ๆทุกคนนะพี่ๆทีมงานทุกคนก็อยากอยากจะให้ทุกคนดูซีนที่มีค่าสำหรับสำหรับแสดงอย่างพวกผมนะในในวันนี้นะก็อยากจะให้ติดตามชมกันแล้วก็ปั่นแท็กกันด้วยนะครับชอบตรงไหนหรือว่าอยากจะอยากจะดูอีกยังไงก็ดูย้อนหลังได้ทาง เอ เอส Play นะครับผมแล้วก็ ผมก็จะตามไปดูด้วยว่าว่าแฮชแท็กเอาจริงล่าสุดผมยัง search ทวิตเตอร์แล้วก็ไปดูแฮชแท็กของตอนตัวเองอยู่เลย ว่าว่า Y Destiny อี พี เจ็ด อีพีแปดเป็นยังไงบ้าง
เหมือนกันเหมือนกัน
ก็ขอบคุณทุกคนมากๆผม
ขอบคุณทั้งคู่อีกครั้งจริงๆนะคะ ขอบคุณจริงๆ แล้วก็คิดถึงมากๆแล้วนัดกินข้าวกัน
อืม
เนาะ แล้วเจอกัน
ให้โควิดหายก่อน
ใช่ค่ะ แล้วเจอกันแฟนมีตค่ะที่รัก บาย
ครับสวัสดีครับ
ครับ
ขอบคุณค่
ครับ
เดี๋ยว
ะ บุย
เรื่อง
ผมไปต่อ
ที่ทวิตนะครับ บาย
เจอกันค่ะ บุย